ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน กราบขอโอกาสแสดงธรรมครับ ก็ในวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ก็เป็นธรรมะในยามเช้าณที่สวนธรรมอารี ก็แป๊บเดียวเพิ่งจบคอร์สไป วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 6 วัน เร็วมากนะ แล้วก็แป๊บๆเมื่อจะเดือนมกรานี่ก็ธันวาแล้ว อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่ 2568 การที่เราได้ผ่านอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนาะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเป็นประสบการณ์ นำสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนำมาศึกษาให้เกิดสัมมาทิฏฐิภายในจิตใจ ในช่วงที่มีคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย การที่คอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานคณะเจ้าภาพ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ได้ดำริที่จะจัดคอร์สปฏิบัติธรรมขึ้นมา จนถึงคณะพระภิกษุสงฆ์ตลอดจนถึงพระอาจารย์ รวมถึงผู้ที่ทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านแม่ครัว จิตอาสาต่างๆ การที่เราได้เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ในคอร์สอบรมเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ย อยากจะให้รีบมา เพราะว่าเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย ถามว่าในปีหนึ่งเนี่ยที่เราได้เข้ามาปฏิบัติธรรมหรือฟังธรรมสักครั้งหนึ่งเนี่ย อาตมาว่ามันน้อยไปเนาะ มันน้อยไป เพราะเปรียบเหมือนกับว่า ตลอดเวลาทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอาบน้ำชำระกายเนี่ยอย่างน้อยวันละ2หนเนาะ จิตใจของเราเนี่ย ถ้าไม่เคยซักฟอกเลยตลอดทั้งปีเนี่ย หมักหมมนะ ด้วยราคะโทสะโมหะเนี่ยเนาะ เราก็หมั่นที่จะพยายามที่จะหาเวลามาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเนาะ เดือนละครั้งก็ดีเนาะ หรือว่า การที่ เราไม่มีเวลาก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นก่อนเนาะ เดือนละครั้งไม่ได้ก็ 2-3 เดือนครั้ง ครึ่งปีครั้งหนึ่ง หรือว่าปีละครั้ง เท่าไหร่ก็เอาเนาะณปัจจุบันนี้อะไรเงี้ย แล้วก็หมั่นที่จะฝึกหัดปฏิบัติธรรม กัน ในทุกๆเช้าค่ำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ญาติโยมที่มาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะเห็นจะมีญาติโยมอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่มาทำหน้าที่เป็นจิตอาสา ในคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย สมัยก่อนอาตมาก็ไม่เข้าใจนะว่าคนที่เขาทำแบบนี้เขาทำไปเพื่ออะไร แต่เมื่อเริ่มได้ศึกษาปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เขาทำอย่างนั้นเนี่ย ประโยชน์ที่เขาได้เนี่ย ถ้าพิจารณาดีๆเนี่ยเขาได้สองอย่างเลย ปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วย เขาได้เกื้อกูลผู้อื่นด้วย การที่เขา เกื้อกูลบุคคลอื่นเนี่ย เขาสร้างเหตุแห่งการเกื้อกูลเนี่ย ให้บุคคลได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ในวันหนึ่งเนี่ยที่เขาได้ออกไป หรือมีเหตุปัจจัยที่ออกไปจากทางธรรมเนี่ย ก็จะมีเหตุปัจจัยที่เกื้อกูลเขาให้เขาได้กลับมาในทางธรรม เหตุปัจจัยที่ทำให้เขากลับมาในทางธรรมเนี่ย เป็นประโยชน์ที่ดีมากเพราะว่า หนทางที่จะพ้น จากกองทุกข์ทั้งปวงก็มีแต่ธรรมะ ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองไว้ดีแล้ว ก็คืออริยสัจความจริงอันประเสริฐ4ประการนั่นเอง เราจะเห็นว่าในคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย สิ่งที่ญาติโยมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย มาฝึกหัดปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็อยากให้ได้ประโยชน์ กลับไป ด้วยเนาะ อาตมาก็เห็นข้อหนึ่งว่าจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยม ก็คือ เรื่อง ข้อวัตรปฏิบัติในการเข้ามา ปฏิบัติธรรม ก็จะได้นำเรื่องข้อวัดเนี่ยมา แจกแจงให้ญาติโยมได้ฟังกันเพื่อจะเป็นประโยชน์ ให้เป็นมุมมองในการใช้ชีวิต ตลอด 6 วันที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราได้นำกับ ข้อวัดไปใช้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากเพราะว่า เราฝึกหัดขัดเกลามา6 วันแล้วเนี่ย ทำต่อไปเรื่อยๆ ในช่วง ออกจากคอร์สเนี่ยมันจะ มีแรงอยู่สักระยะหนึ่ง ถ้า โลกไม่ดึงมากก็2 อาทิตย์นี่น่าจะได้ ถ้าโลกดึงมากก็3 วัน บอกเลย ช่วงนี้โลกค่อนข้างแรงก็ ยั้งตัวหน่อยถ้าเกิดมันสามารถทำต่อไปได้เนี่ย ในระยะเดือนหนึ่งเนี่ย จากนั้นเนี่ยมันจะทำเป็นปกติ มันจะกลายเป็น ชีวิตประจำวันของเราไปเลย ในข้อวัดปฏิบัติเนี่ย ที่ได้เรียนรู้เนี่ยก็คือว่า ตี 5เนี่ยเราก็ ทำวัดสวดมนต์เนาะ อาจจะตื่นก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มากเนาะ ประมาณสักตี 4อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็พักจิตพักใจสักหน่อยหนึ่งก็ตี 5ก็มารวมกันเพื่อทำวัดเนาะ ประโยชน์ของ การทำวัดเนี่ย ในทุกๆวันตอนเช้าเนี่ยเราได้มา สรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย การได้เห็นพระสงฆ์เนี่ยนำสวดมนต์ เราได้ สวดมนต์สาธยายธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราได้อยู่ใกล้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สักหน่อยหนึ่งแล้ว สิ่งนี้เป็นประโยชน์มาก ในทุกๆเช้าเนี่ยเราตื่นมาเนี่ย เราเจอกับกุศลต่างๆเนี่ย เรากอบโกยได้เรารีบกอบโกยไว้ก่อนเนาะ ดีกว่าการที่เราตื่นมาเนี่ยทุกวันตอนเช้าวิถีฆราวาสเนี่ย เปิดมาตี 5เนี่ยเจอละข่าว สมัยเนี้ย ข่าวสารที่เกิดขึ้นเนาะก็ไม่ได้ มีกุศลมากมายส่วนใหญ่จะเป็นอกุศลมากกว่า เป็นเรื่องของ คนนั้นคนนี้บ้างทำไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย บางครั้งอ่ะ เราฟังเรื่องพวกนี้เนี่ย จิตใจของเราเนี่ยมันหดหู่นะ แล้วยิ่งเราสั่งสมเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ถามว่าในช่วง ชีวิต ที่เราใกล้จะจุดจบ ของชีวิตเนี่ย สิ่งพวกนี้มันผุดขึ้นมาเนี่ย มัน จะเกิดบางสิ่งบางอย่างก็คือว่า ทุกขติเนี่ยเป็นอันหวังได้เนาะ เพราะว่า สื่อต่างๆในช่วงหลังเนี่ยเราก็ สังเกตได้ว่าก็จะมีแต่เรื่องที่ค่อนข้างจะ โหดร้ายรุนแรงแล้วก็ ไม่ประกอบ ประโยชน์กับจิตใจเราเลยอะไรเงี้ย การที่เราได้นำข้อวัดปฏิบัติ นำไปใช้ในตอนเช้าเนี่ยก็ได้ประโยชน์ แต่สิ่งหนึ่งของวิถีฆราวาสเนี่ยให้ระวังไว้ว่าบางครั้งเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยมันมีความคุ้นชินอย่างหนึ่งว่า เราตื่นปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่เราทำเนี่ย ถ้าบางคนไม่สังเกตเนี่ยเราทำอะไรก่อนในช่วงหลังเนี่ย ส่วนมากหลายคนเนี่ยตื่นมาปุ๊บจับโทรศัพท์ก่อนเลยนะ หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเช็คดูว่าวันนี้มีอะไรแล้วบ้างอะไรเงี้ย สิ่งที่เราควรทำก็ตื่นมาก็ ชำระกายให้สะอาดแล้วก็ชำระจิตใจโดยการ สวดมนต์เนี่ยแหละเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมมาก หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราสวดมนต์เสร็จก็ ทำจิตใจให้สงบสักระยะหนึ่งแล้วก็ทำกิจส่วนตัวก็คือ หา แรงกายให้ร่างกายบ้างก็คือมีการกินอาหารสักนิดหน่อย เนาะ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ย 7 โมงเช้า กับทุ่มหนึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่เราควรนำ ไปใช้เนาะก็คือการฟังธรรมปฏิบัติธรรมร่วมกันเนี่ย ในช่วงนี้ก็ เป็นยุคสมัยของ สื่อออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติได้ณสถานที่ต่างๆก็ปฏิบัติได้ ญาติโยมบางคนบางท่านเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยต้องทำงานเนาะ ก็เป็นช่วงของการเดินทางก็ฟังได้ฟังในรถได้ ถึงเวลา 8 โมงเช้าเราทำกิจการงานเราก็ ไปทำตามปกติทำตามหน้าที่ เนาะก็เป็นการฝึกเรื่องของการ วางใจด้วย พอหลังจากนั้นเนี่ย บุคคลที่มีหน้าที่มีกิจการงานเนี่ยเราก็ ทำกิจการงานไปตามหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัยอันสมควร ก็หมั่นที่จะระลึกสติ อยู่เนืองๆเนาะทำความรู้สึกตัวอยู่เนืองๆรู้กายรู้ใจอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ส่วนคนที่ไม่ได้มีกิจการงานอะไรแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามปกติ เมื่อจบแล้วเนี่ยเราก็ ดูแล บ้านหรือเสนาสนะบ้างทำการ ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย เตรียมทำงานถ้ามีกิจการงานเล็กน้อยที่ทำเป็น งานส่วนตัวก็ทำ ตามกิจวัตรประจำวัน ก็ถ้ามีโอกาสอย่างเช่นว่าช่วงในคอร์สเนี่ย ช่วง 10 โมงเนี่ยก็จะมี การได้เปิดสื่อ วิดีทัศน์เนี่ยให้เราได้เรียนรู้ ถ้าญาติโยมที่ ไม่ได้มีกิจการงานแล้วเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราก็ สามารถที่จะฟังธรรม เพื่อเป็นการสั่งสมบุญกุศลภายในจิตใจของเราได้ แล้วก็เป็นการเรียนรู้ธรรมะไปด้วยในตัว เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงของ 11 โมงก็เป็นช่วงของ การ กินอาหารเนาะ แล้วก็ กินอาหารพิจารณาด้วย ความ เรียบง่ายเนาะมีอะไรก็ กินตามเหตุตามปัจจัยไปเป็นผู้ที่ ประกอบตนด้วยการเลี้ยงง่าย เนาะ แล้วก็ถ้ามีคนอื่นจัดหาข้าวปลาอาหารให้เรากินเนี่ยเราก็กินตามที่เขาจัดหาให้ ถ้าเราต้องหาเองเราก็หาอะไรที่มัน ไม่ยุ่งยากเนาะเพราะว่า เราได้ฝึกฝนขัดเกลามาแล้วเนี่ย การกินเนี่ยสภาพธรรมก็มีแค่ เคี้ยวเนาะก็มีอาการแข็งๆกระทบกันแค่นั้นเอง จบที่แข็งๆกระทบกันเนี่ยมันจบง่าย อย่าไปจบที่ รับรู้ความรู้สึก เปรี้ยวเค็มหวานอะไรเงี้ย ถ้ารับรู้ตรงนั้นเนี่ยมันโอกาสที่มันติดใจเนี่ยมันเป็นไปได้ง่าย แต่ถ้าถามว่าถ้าฝึกแบบนั้นมันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีพื้นฐานที่มันติดในรสอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะติดค่อนข้างได้ค่อนข้างง่ายเนาะ ถ้าอยู่แค่การเคี้ยวๆแข็งๆกระทบกันแล้วก็กลืนเงี้ยมันจะ ทำได้ง่ายกว่า ในร่างกายของเราก็ต้องการอาหารเนี่ยเพื่อหล่อหลอม ให้ร่างกายเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ ดำรงตนอยู่ต่อไปเพื่อการปฏิบัติภาวนาศึกษาสัจธรรม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวท่านเอง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วง ทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พักกายสักนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่พักเลยเนี่ย ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่กินอาหารใหม่ๆเนี่ยร่างกายมันจะมีความ มึนซึมอยู่นิดหนึ่งเนาะก็หา กิจกรรมส่วนตัวนิดหน่อยทำได้ เนาะอย่างเช่นว่าจัดเตรียมอะไรนิดๆหน่อยๆ ดูแลเสนาสนะก็ทำได้เนาะ จัดเก็บข้าวของให้เป็นที่เป็นทาง หรือดูสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็นภายในบ้านที่อันไหนไม่เกิดประโยชน์เราก็จัดการเสียอะไรเงี้ย เอาเวลาตรงนั้นให้เกิดประโยชน์ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้า ญาติโยมที่มีเวลาก็เป็นช่วง ถ้าเป็นในคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยบ่ายโมงก็จะมีการนำฝึกอีกรอบหนึ่ง ถ้าญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย ไม่ได้มีเหตุอะไรเนี่ยก็สามารถ เปิด ปฏิบัติธรรมย้อนหลังได้เนาะ ก็ถ้าเป็นช่วงที่ปกติเนี่ยเราก็ ทางสื่อเนี่ยก็ไม่ได้ออนไลน์ไปก็เพราะไม่ได้มีปฏิบัติในช่วงกลางวัน แต่ว่าเราก็สามารถ ฝึกฝน ตนเองได้เนาะก็ปฏิบัติในรูปแบบเพิ่มได้ ก็ ก่อนที่จะนั่งปฏิบัติเราก็เดินสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการ ตื่นตัวให้ร่างกายเนี่ย ได้เตรียมพร้อมนิดนึง การเดินจงกรมเนี่ยมีประโยชน์เนาะ ก็ทำให้จิตตั้งมั่นได้ง่ายเนาะเพราะว่าการเดินเนี่ย ความตั้งมั่นของจิตใจเนี่ยจะเกิดได้ยาก เพราะว่า การเดินเนี่ยถ้าเกิดวางใจไม่ดีเนี่ยความฟุ้งซ่านเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเราสามารถฝึกตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นบาทฐานในการนั่งปฏิบัติเจริญภาวนาต่อไปได้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ เราก็ ฝึกขัดเกลาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัย ก็จนในถึง ช่วงเวลา ถ้าเป็น ข้อวัตรของพระภิกษุสงฆ์อันนี้อาตมาก็เสริมให้ก็เป็นช่วง เวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นเนี่ย เราก็ เป็นช่วงของการทำความสะอาดเสนาสนะ เนาะสิ่งต่างๆที่อยู่ รอบๆตัวเราก็เป็นบ้านบ้างเป็นรถบ้าง เป็น สัตว์เลี้ยงบ้างอะไรเงี้ยเราก็ดูแลตามเหตุตามปัจจัยได้ เนาะก็ใช้ตรงนั้นเนี่ยเป็นเครื่องขัดเกลา เนาะ ถ้าเรา เห็นประโยชน์จากตรงนี้เนี่ย เห็นกิจกรรมจากตรงนี้เนี่ย เห็นข้อวัตรปฏิบัติตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่า ทุกๆการกระทำของเราเนี่ย ไม่มีกิเลสเนาะ ไม่มีกิเลสพอกพูนไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะ ทำไปก็เจริญสติไปด้วยระลึกรู้กายระลึกรู้ใจอะไรเงี้ย ก็จะเป็นประโยชน์มาก สิ่งเหล่านี้แหละเราก็ค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆได้ พอ ผ่านจากช่วง 4 โมงเย็นไปแล้วแล้วก็ เป็นช่วง 18 นาฬิกาแล้ว 6 โมงเย็น เราก็ เป็นการสวดมนต์ทำวัดเย็นกันอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นในช่วงเย็นเนี่ยก็จะดีหน่อยก็ได้ สาธยายเกี่ยวกับพระสูตรต่างๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้แสดงไว้ดีแล้วไม่ว่าจะเป็น พระสูตรแรกก็คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตร พระสูตรต่อมาก็อนัตตลักขณสูตร ก็สองสูตรนี้ก็เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเนาะ เมื่อหลังจากที่ เราได้ศึกษา ธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วเนี่ย ก็ช่วงทุ่มหนึ่งก็เป็นช่วง ปฏิบัติ ตามปกติของเรา ในพระสูตรที่ว่า ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ย พระพุทธองค์ได้ ทรงตรัสถึง หนทาง สองทางเนี่ยที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็คือว่าการประกอบตน ให้ตกอยู่ในกามคุณต่างๆกามสุขต่างๆเป็นของ ที่ไม่ควรเข้าไปข้องแวะเลย กับอีกทางหนึ่งก็คือประกอบตนให้ลำบากเนาะ ถ้าเรา ระลึกได้เนี่ยการที่เรา ได้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็พากกายพากใจออกมาจากกามคุณอยู่แล้วเนาะ การมาปฏิบัติธรรมเนี่ยข้อวัตรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ประกอบ ตนเองให้ลำบากจนเกินไปเนาะก็อยู่ในทางสายกลาง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดำเนินทางสายกลางโดย มี อริยมรรคมีองค์8โดยมีสัมมาทิฏฐิเป็น หลักของใจอยู่สม่ำเสมอ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเรา ได้เดินอยู่ในทางสายกลางแล้วเราก็ได้เรียนรู้ ความจริงอย่างหนึ่งว่า ขันธ์ห้า รูป เวทนาสัญญาสังขาร ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา เมื่อศึกษาข้อวัตรปฏิบัติอยู่เป็นประจำเนี่ยเราจะเห็นว่า บางครั้งเนี่ย ทำงานเองเนาะ เราจะเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า บางครั้งเนี่ยนี่ทุกๆเช้า การตื่นนอนของเราเนี่ย ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก็ดีเราไม่ได้รู้สึกตัวเนาะ แต่ว่า ขันธ์เนี่ยมันทำงานเองเนาะ ร่างกายก็ทำงานเอง สัญญาก็ทำงานเอง เนาะ หรือบางครั้งเนี่ย เราสวดมนต์อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ย สัญญาก็ทำงานเองเนาะปากก็สวดไป ใจก็มีความตั้งมั่นอยู่บ้าง บางครั้งมีเหตุ เกิดก็มี หลงไปคิดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ เมื่อเราเห็นความจริงอยู่บ่อยๆเนี่ยเราก็จะเข้าใจความจริงว่า ทุกสรรพสิ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ในคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ อาตมามองแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ หลังจากที่เราปฏิบัติในช่วง ค่ำแล้วเนี่ย ในวันสุดท้ายของคอร์สปฏิบัติเนี่ยพระอาจารย์ก็ได้มี นำท่านทั้งหลายได้ฝึกหัดในเรื่องของ มรณสติก่อนนอนเนี่ย ในทุกๆวันเนี่ยหลังจาก เลิกปฏิบัติในช่วงค่ำประมาณ3 ทุ่มเราก็ทำกิจส่วนตัวนิดหน่อย ก่อนนอนเราก็มาฝึก ปฏิบัติมรณสติก่อนนอนได้การฝึกเนี่ยก็เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวท่านทั้งหลายเองเพราะว่า ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ย สภาพของจิตใจเนี่ยเราลองนึกดูก็ได้ จิตใจของเราและท่านทั้งหลายเนี่ยในช่วงก่อนตายเนี่ย มันจะมีผู้ที่ไม่ได้ฝึกเนี่ย มันจะมีความกระเพื่อมหวั่นไหว จะมีความรู้สึกว่า ถ้ามีโทสะเนี่ยก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะตายสักทีอันนี้จิตกระเพื่อมอย่างแรง กับอีกประเภทหนึ่งเนี่ย มีความทุกข์ทรมานแสนสาหัสเนี่ย จิตใจมันสงบได้ยากเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกมาก่อนกายกับจิตเนี่ยมันมีความเนื่องกันอยู่ ทำให้จิตใจเนี่ยมันสงบตั้งมั่นได้ยากถ้าเราไม่เคยฝึกฝนมาก่อน แต่ที่การ ที่เราได้ฝึกฝนไว้ดีแล้วเนี่ย ฝึกเป็นประจำเนี่ย จิตใจจะตั้งมั่นขึ้นมาได้เองเห็น ขันธ์มันทำงานเอง ร่างกายที่มันเจ็บปวดทุกข์ทรมานเนี่ยมันก็เป็น เรื่องของร่างกายแต่จิตใจยังมีความตั้งมั่นสงบนิ่งได้อยู่ แต่สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเราต้องฝึกฝน อยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ไม่งั้นเนี่ยมันไม่สามารถ ทำได้เองเพราะเนื่องจากเนี่ยจิตมีความคุ้นชินอยู่กับ ราคะโทสะโมหะอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ เราลองนึกภาพตัวเราเองก็ได้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนาะ ถ้าเรานอนอยู่บนเตียงเนี่ย จะทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้วเนี่ยขยับตัวยังยากเลยอะไรเงี้ย สภาพร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างจะสาหัสอยู่แล้วจิตใจเนี่ยถ้าเราได้ยกระดับไว้ดีแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เป็นทุกข์กับร่างกายเนาะ เมื่อไม่เป็นทุกข์เนี่ยจิตใจมีความผ่องใสเนี่ย สุคติก็เป็นอันหวังได้การที่เราได้ฝึกฝนอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอในก่อนนอนเนี่ย สักวันละ5 นาที10 นาทีเนี่ยหรือนานกว่านั้นก็ยิ่งเป็นการดี เป็นประโยชน์แก่จิตใจของท่านทั้งหลายมาก เนาะเพราะว่าที่สังเกตในคนปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็เห็นว่ามี ผู้ที่มี อายุเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่าผู้ที่มีอายุน้อยเนาะ ผู้ที่มีอายุเนี่ยถ้ามีเวลาว่างแล้วฝึกฝนไว้เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านทั้งหลายเอง เพราะสิ่งที่เราได้ เรียนรู้ได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นประโยชน์มาก แต่ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ก็เมื่อ เราได้นำมาใช้จริงเนาะนำมาประพฤติปฏิบัติให้เป็น ข้อวัดปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ได้นำ ข้อวัดเนี่ยมา อยู่ในชีวิตอยู่ในวิถี ของชีวิตของท่านทั้งหลาย เมื่อได้มาเรียนรู้แล้ว นำไปปฏิบัติธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านทั้งหลายเอง อาตมาก็เห็นว่าการที่เราได้มีโอกาส ได้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นประโยชน์และก็เป็นการดีในการฝึกฝนขัดเกลาตนเองอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการสวดมนต์การฟังธรรม ในบางครั้งเนี่ยการฟังธรรมเองก็ดีเนี่ย เราอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องสักเท่าไหร่ แต่ว่าการได้ยินได้ฟังเนี่ย เกิดขึ้นได้โดยยากเพราะว่าการได้ยินได้ฟังสัจธรรมอันเป็นความจริง อันสูงสุดนี้เนี่ย จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้ประกาศสัจธรรม แล้วก็ได้มีพระธรรมคำสั่งสอนสืบทอดกันมา โดยมีสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย ได้ศึกษานำธรรมะเหล่านั้นมาถ่ายทอดให้ญาติโยมได้ฟัง การที่ เราได้มีโอกาสเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์เนี่ย ก็หาได้ยากโดยยิ่ง เมื่อเป็นมนุษย์แล้ว มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา ก็เป็นที่สิ่งที่เกิดได้ยากโดยยิ่ง เมื่อพบพระพุทธศาสนาแล้ว ได้มีโอกาสได้เข้ามาฟังธรรมปฏิบัติธรรม ก็เป็นการยากโดยยิ่ง การที่เราได้น้อมนำ พระธรรม พระวินัยต่างๆมาเป็นข้อวัดปฏิบัติขัดเกลาตนเองอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากโดยยิ่ง สิ่งไหนที่เกิดขึ้นได้ยากสิ่งนั้นจะติดตัวตามเราไป อยู่เป็นประจำ อย่างสม่ำเสมอ สิ่งนี้จะเป็น สาระเป็นแก่นสารในจิตใจของท่านทั้งหลาย ก็หวังว่าสิ่งนี้ข้อวัดปฏิบัติพระธรรมและวินัยนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้นำประโยชน์นี้มาใช้เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตัวท่านทั้งหลายเอง วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
จบไปธรรมะยามเช้านะ เหมือนพระท่านเข้าคอร์สเองด้วยเลยนะโยมนะ ก็จะเป็นแง่มุมเป็นประโยชน์ เข้าคอร์สเหมือนมาปลูกฝังสัมมาทิฏฐิไว้ในหัวใจ เมื่อสัมมาทิฏฐิค่อยๆเกิดขึ้น รู้จักข้อวัตรปฏิบัติ ได้ยินได้ฟังคำสอน น้อมนำคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าไปปฏิบัติ นะชีวิตโยมก็จะอยู่อย่างร่มเย็นนะ ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข แก่ท่านทั้งหลายสิ้นกาลนานได้